จ้าเห็ดมันหลายหลายจนสิเป็นผ้ากันเป็นล้มแล้วจ้ะ เหลียวไปซ้ายกับขวาเจอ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 แบบหลายว่ามันเจอหน่อยๆพี่น้อง เจอแบบหลายเนี่ยเห็นปะ จนว่าสิได้ค้านแล้วจ้ะนี่เห็นปะ โอ้ยขาหักบ่เป็นยังของมันหลายนะจ๊ะเนาะ นู่นนะจ๊ะนะโอ้ขอเวียงแห้งขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย มันเบี่ยงมาจากคอนโทรลเจ้าของมาได้แล้วมันเริ่มล่าจ้ะพี่น้องโอ้ย หัวหลุดแล้วพี่น้องคะ หัวหลุด
เก็บดีๆ
นี่ พี่กลพิการหมดนะเจ๊เอ้ย
การเก็บเห็ดที่การหมดเยอะ ฟังไม่เอาแล้ว เอาบ่ไหว
หลายพี่น้องหลายหลายหลายคักหลายแหน่เบิ่งนะจ๊ะ อุ้ย ว่าหันกระเจ็บมองนี่เอาเห็ดนี่แล้ว นี่เห็นปะอยู่หลับตานิดเดียวนี่จ้ะพี่น้องโอ้ยนั่นนั่นเห็นปะ
นู่นไปนู่นนู่นนู่นดอก
นู่นอีกแล้วพอพอพอนู่น
นั่นจริงๆ
เห็นอยู่แต่ว่าเหนื่อยอ่ะ <laughs> เหนื่อยเด้เหนื่อยเด้ค่อยลาเด้อลาเด้อเด้อพี่น้องแม่นี่หลีได้นุ่นนุ่นก็ได้บ่แม่นนุ่นเล่นเล่นเด้อจ้ะ
โอ้นั่นพี่น้อยเดินเลยมาทำไมดอกใหญ่นะ
เนี่ย โอ้ยโอ้ยอ่ะ
พี่น้อยจริงๆพี่น้อยกลับมาหาหนูนะเห็นไหม้
โอ
พี่น้อยมองไปสิ
ยเนาะ พี่น้องเอ้ยกลับไปอีกแล้วไส
นั่นน่ะ
เห็นแล้วแต่ว่ามันแก่
เฮ้ยมันไม่แก่
แก่มันตรงขึ้นมาแล้วข้างล่างมันมันเขียวอ่ะ
พี่น้อยนี่
โอ้โหจะเอาไปทำไมวะถ้ามันเขียวแล้วนะฮะ
ไปดู มันอ้วนนะ
เฮ้ย ผู้หญิงอ้วนเขาไม่เอาเด็กอ้วนเขาชมว่าน่ารักเนี่ยพี่น้อง มันแก่อุ้ยพี่น้องอะขอว่ามันแก่แต่ว่า
มันไม่แก่มันตัวใหญ่
แต่ว่ามันนั่นนั่นว้ายพี่น้องอืมไหนไหนไหน ขอว่ามันแก่อุ้ยขาวอยู่พี่น้องขอยว่ามันแก่ขอยย่างหนีน่ะ
ไม่ใช่เจียวนะ
ป้าดูพี่น้องดูขาวขาวแข็งปักเลย แข็งปักเลย โอ้ยนี่
เล็ก <laughs> ยังไม่กลับมาจากตรงนั้นอีกเหรอ
หลงป่าเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ยหลงป่าเห็ดกันล่ะ
นั่นว่างหนูแกดูด้วยนะ
เออพี่เดินผ่านพี่ไม่จับเลยพี่นึกว่ามันต้องแก่
โหมันอ้วนนะ
พี่น้อง พานออกจากป่าเห็ดบ่ได้เลยพี่น้องว่ามันหลงป่าได้หลงเห็ดจ้ะหลงไหลในฝูงเห็ด ดงเห็ดไม่ใช่ฝูงเนาะ
นี่
ฝูงมันก็คือสัตว์ใช่ไหม นั่นนั่นนั่น
นู่นใต้ต้นไม้นู่นดอกบะลุ่ม
นี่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  นู่นอยู่ข้างๆเจ๊น่ะก็มีแต่ว่ามันเล็ก
ไม่เอามันเล็ก
ใช่มันเล็กมากอย่าเอาเลย เล็กมากไม่เอาแก่มากไม่เอา ไม่สวย
นู่นนู่นดอกใหญ่
ไหน
เห็นไหมนั่นนั่นใต้ต้นไม้นะ
ใต้ ยังไม่เห็น ว่าหันเห็นนั่นนั่นเด้อพี่น้องนั่นนั่นนั่นเห็นหมากสนบ่บ่เห็นเห็ด
นู่น
บัดนี้เห็นเห็ดละ
นู่น
โอ้ยอย่านู่นหลายเหนื่อยวุ้ยเหนื่อยเหนื่อยพี่น้องมันหลายครั้งหลายมันเหนื่อยเด้อพี่น้องค่ะแมนที่หลีได้อค่ะเวลานุ่น
เอาไม่ใช่หนูโกหกนะ
เวลานุ่นนุ่นเนี่ยคือแมนที่หลีได้จากพี่น้องนู่นน่ะสองดอกสามดอกเห็นปะ
นี่สองดอก
เออเนี่ยปะ
นู่นดอก
เออนะเห็นปะ เวลานุ่นๆเนี่ยแม่นอีหลีได้พี่น้องแต่ว่าป้าป้าหายใจบ่ทันแล้วจ้ะมันนั่นมันหลายหลายไหมพี่น้อง นี่ ยี่สิบนาทีพี่น้องเต็มถังถังยี่สิบลิตร โชคดีที่ว่าป้าเป็นคนแบก
ซิตีเอาเด้อ
แม่เจ้าแม่เจ้านู่นอีกไหม
ไหน
ไอคนนั้นไปไหนอะ
เมื่อกี้อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วมันไม่ไปไหนเลยมันอยู่ตรงนั้นที่เดียว
ตะมุกตะมุกนั่นน่ะ
เออมันอยู่ที่เดียวอะพี่น้องหลายคักหลายแน่จนว่านั่งบ่ไปหมองอื่นเลย
หมุนอยู่ตรงนั้น
นั่งเก็บจุ๊บปั๊บปั๊บจุ๊บอะไร นั่นเห็นมาสาวใส่ สาวใส่สาวใส่หวังว่าคงจะตัดขานะจ๊ะเธอ มีอีหลีได้พี่น้องหลายอีหลีจ้ะ หลายคักหลายแน่
ดูขามันยังอ้วนเลย
คนอันป่าอยู่หม่องนี้มันกว้างกว้างมากไหมพี่น้องประมาณน่ะห้าร้อยไร่พันไร่ไหมพี่น้อง มันก็เลยหลายค่ะคนก็ไปบ่ทั่วถึงดอกจ้า อันบางที่จอดรถแล้วก็อยู่บ่ไกลรถดอกย่างมาประมาณ กิโลเมตรนึงก็อวยกลับหาหารถแหละเพราะว่ามันเฮ็ดหลายเนาะ โอ้ย อ้วนคักอ้วนแน่พี่น้องเออมีแต่บักจัมโบ้งามๆอวบๆอึมๆทั้งนั้นเลยจ้ะ เดี๋ยวเสียเอาไปพาพาพาแล้วก็ตากแห้งไว้
เมื่อกี้เรายังไม่ได้เดินทาง แล้วก็ขึ้นเลยนะ
พี่น้อง
ขึ้นแล้วนะ
พอแล้ว ขึ้นแล้วนะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วจะขึ้นไปไหนคือ
ขึ้นไปเลย
เออ ขึ้นไปเลย
ขึ้นไปผ่านรถแล้วพอแล้วนะ
เธอใส่รองเท้าเข้าป่าเนี่ยตลกมากแทนที่จะใส่ให้กระฉับกระเฉง เธอ เธอเนี่ยมันชันไหมภาษาไทยเนี่ยเธอ แล้วไง
น้อย
<laughs>
มันอันนั้นนะ
นี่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 
หนูบอกไม่มียังจะมีอีกนะ
เออ ก็เที่ยวนั้นเหมือนกันอ่ะบอกไม่มีไม่มีก็มองไม่เห็น
ก็มันไปวันนั้นเดินไปครึ่งป่ามันไม่มีอ่ะ
เออ เออตลกอ่ะ เดี๋ยวมันก็จะเกิดเต็มไปหมดแล้วทีนี้บอกนี่ไงเห็นอยู่นี่ไงอะไรเงี้ยนะ
มันหลอกให้ไม่น้อยดอกหนึ่ง
<laughs> สองครั้งแล้วนะฉันเจอแบบพวกเธอเถียงว่าไม่มีแล้วมันโผล่ขึ้นมานะ
มันบอกกูอยู่นี่อะไรเงี้ย
<laughs> นี่ไงหาเจอ
ชี้อย่างมัน
แล้วจะลองลองภูมิคนว่าใครหาเห็ดเจอ มันตรงไปมันโชคเอา <laughs> พี่น้องเอ้ยมันอยู่ในหมอแต่จ้ะมันงาม
ดูโคนมันอันเบลเลอร์เลย
เออ โอ้ my god มวนหลายจะเป็นล้มพี่น้อง เออนี่ ใกล้จะออกแล้วจ้ะนี่ดอกงามๆจ้า
นู่นข้างกระป๋องนู่นแล้วก็ตรงหน้า
ข้างกระป๋องอีกจ้า
แล้วก็นี่อีกดอก
แล้วตรงนั้นอีกดอกจ้า ป้าจะไม่เดินนะปล่อยให้นางเดินโอ้ไม่เดินก็ไม่ได้มันเยอะจ้ะพี่น้อง
นี่อีกดอก
<laughs> นี่ก็ดอกนี่ก็ดอกไหม เห็นไหมงามเนี่ยพี่น้องดู
แล้วก็นี่อีกดอก
เป็นตุ้ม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 เนี่ย
สองดอก
เออเออพี่น้องดูดู เห็นดอกเดียวแก่ขึ้นมาอะคอหักหัวหลุด
โอ้ คอหักก็ไม่เห็นนะนึกว่าหญ้าก็ปัดมาเลย
เออ โอ้โห
นู่นนู่นดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมบนโคก
เจอบนโคก
นี่นี่นี่
อู้มองไปเห็นเยอะ
เดินกลับมาหาพี่
เอาละเป็นลม
เดี๋ยวมันจะด่าดูนะ
นี่ถ้ามันเป็นลมป้าจะหัวเราะ ถ้าเขาเป็นลม
พี่เล็กข้างล่างพี่เล็กตัด
<laughs> พี่น้องเขาหูย โอ้ย
น้อยไปเอากระป๋องให้
โอ้พี่น้องเอ้ยมันหลายจ้ะ เหี่ยวโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็ดหลายพี่น้องเห็ดหลาย ป้าดพวกเราพวกเราพี่น้องพี่น้องพวกเราเขานั่งจุ่มมาจุ่มมาพวกเรามันหลายอีหลีเด้ พวกเราพี่น้องพวกเรา พวกเรา มันหลายพี่น้องหลายจนว่าพี่น้องไอ้จักสิแลนไปทางไหนจนป้าตั้งหลักว่าได้ เนี่ย นะโอเค โอ้หุ่นเห็นปะเหลียวไปเห็นอีกแล้วก้มเงยก้มเงยยางเก็บจุงสิล่ะพี่น้อง โอ้ยน้องเอ้ย อันใหญ่ๆก็ลูกชิ้นจัมโบ้ไหมจ๊ะนี่เห็นปะโอ้ยพี่น้องเอ้ยนู่น นะก็ไอ้บักนอนนี่นี่นี่นอนแบบนี้ป้ากระย่านอยู่เด้อนี่เขาเขาจอกินเห็นไหมจ๊ะ เขาจอกินป้ากระย่านมันหลายเด้อพี่น้อง มันได้ขึ้นอีกอยู่พี่น้องนี่นี่นี่ก็เห็ดเผิงหวานได้จ้ะ โอ้ไม่ หลายพี่น้องหลาย นี่ นี่นี่เห็นปะ นี่ก็เห็ดเผิงหวานจ้ะ โอ้น่ะ เนี่ยเห็นเข้าเจ้านี่ห้อยเข้าเจ้าตัดเด้นี่นี่ห้อยอันนั่นเด้อจ้ะขาบักแง่บักโตเลยพี่น้องดูสะอาดเด้ เตะมาบ่ <laughs> ที่แท้เพิ่นเตะเนี่ย โอ้ตายแล้วมุนหมดแล้วพี่น้อง เก็บเห็ดว่ามัวไอ้ว่าเก่งนะบัดนี้ เนี่ย ว่ามีอันบ่ใส่ถุงมือจ้ะ ถุงมือเอามาอยู่แต่ลืมใส่ โอ้ใส่ละพูดพูดพูดพี่น้องสองดอกสามดอกพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเก็บเห็ดนำกัน นี่ห้อยแมลงกินไปหนึ่งต่อ นะพี่น้องนะนี่ สวยงามอลามตา พี่น้องป้ามากหลายตอนที่เขาเด็กน้อยนี่แหละจ้ะ เขาเด็กน้อยนี่ เขาบ่ใหญ่บ่แก่บ่เฒ่าบ่น่วมไหมพี่น้องไหม มึงนะจ๊ะเนี่ย มึงนะจ๊ะพี่น้องดู งามค่ะงามแน่ พี่น้องเอ้ย งามหายงามขาด นี่พี่น้องสองอัน จมจมจมอยู่พอเห็นว่าหัน เออโอ้ยตายไปถึงเด็กน้อยโอ้ยถูกพี่น้องดู ไปถึงเด็กน้อยไหมพี่น้องดูหัวหลุด เฮีย นั่นงามงามพี่น้องจ้ะ งามหลายดี เอาไปให้น้องตัดขานี่ โอ้ยห้อยข้าเจ้าตัดไว้แล้วก็เลยขาวจันพานก็เลยบังตาเขาเหมือนพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ฮะ พี่น้องดูนั่น ห้อยข้าเจ้าตัดอะพี่น้องดูขาวเปิ้นเวิร์นด้วยไหน เต็มไปหมดเลยสารวัหัน เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนี้ลายตาเหรอ มองก็ไม่เห็นแล้วไปเจอนั่นตาลาย <laughs> ตั้งหลักใหม่ออกไปตั้งหลักใหม่ไหม นี่เห็นไหม มันน่ะ มันตาลายออกไปตั้งหลักไหมพี่น้อง <laughs> บ่เห็น บ่เห็นเห็ดที่มองออกมาเห็นน่ะนะ โอ้ยงามงามงามพี่น้องค่ะ มวนมวนมวนถามว่าจักทุ่มแล้ว I don't know เด้อ เธอดูนาฬิกาหน่อยสิลินอุ้ยนี่นี่นี่พี่น้อง นี่โอ้ย สองดอกฮะ ลินดูนาฬิกาสิกี่ทุ่มแล้ว เดี๋ยว
พอเข้าแล้วไม่อยากออก
ไม่ใช่ฉันกลัวลูกค้ามาทุบร้านในลิน เพื่อเปิดร้านเพื่ออะไรแล้วเธอปิดร้านหนีเนี่ยฮะอะไรเงี้ย โทรหาก็ไม่รับโทรศัพท์ โอ้ย นี่ พากันเจ็บเนี่ยเลยค่ะพี่น้องก้มงึกก้มงุกนี่แค่ยังนู่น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  นู่นนู่นเออใช่ คือว่ามองอะมองต่ำๆมองถี่ๆนะไม่ใช่มองเผลอไกลๆนะนี่ ไม่นั่นคอยอันให้กล้องถือเห็ดเห็ดถือกล้องบ่บูนี่คอยกระดาคนล่าแล้วคอยก็บ่เห็นได้ป่ะนะพี่น้องจ้า นี่คอยเจ็บเห็ดใส่หมวกพี่น้อง <laughs> คอยเจ็บเห็ดใส่หมวกพี่น้องเลย คอยล่าแหม โอ้พี่น้องเอ้ย นี่ถังที่สองใช่ไหมเจ๊
ใช่
ถังที่สองเมื่อกี้ก็เต็มถังพูนถังแล้วก็ได้อีกสองถุง เออ เราจะกลับบ้านหรือยังหรือจะกลับเที่ยงคืน
<laughs> นี่ไงก็หาออกทางออกเลย
อ๋อแล้วกำลังกำลังออกเหรอ
ใช่เนี่ยเราเดินไปก็ทางทางออก
แต่วันนี้มีความสุขมากเพราะเห็นเห็นมันสะอาดจ้ะ มันต้องตัดขาแล้วก็อย่างนี้แหละ ถ้ามันไม่สะอาดเราไม่มีความสุขเนาะ
มันเลอะนะเวลาใส่แล้วไอ้ขามันไป
มันไปคุกคุกกันอยู่ในถุงไงมันก็เลยสกปรกใช่ไหม
เปื้อน อืม
นี่สละหมวกนะใส่เห็ดน่ะ พอเดินไปด้วยกันนี่เราเวียนหัวเลยเพราะมันนู่นนู่นนี่นี่นั่นนั่น คือหมุนไปทางไหนก็เห็นเห็นเห็นเราก็เลยต้อง หายใจก่อนเด้อ <laughs> หายใจก่อนเด้อ พี่น้องเอ้ยมันหลายครั้งหลายเนี่ยเขาอยากประเทศไทยมีจังสี่มีเห็ดเผิงหวานใหญ่ๆจังสี่นะ ให้มันได้ผลิตส่งนอกอ้าดูเจ๊พูดไปพูดมานี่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 เจ๊ดู กี่ดอกด้วยทายกันดิ
แต่ต้นไม้
เออ พี่น้องจ๋าดิแล้วนางตัดอยู่นี่วะ <laughs> ว่าไปว่ามาเหลียวไม่เห็นดู เอ้ยคนละเงินเจ้าเด้ <laughs> ก็สิหากันแอบเนาะหากันแอบซ่อนไว้จะเห็นเด้อเห็นเด้อ เราแอบนะ
ซ่อนซ่อนซ่อน
พี่น้องดู เฮีย <laughs> มีการแอบนะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นตัดขาเขาเนี่ยเขาพิการเลยได้ปฏิบัติเด้เนาะ โดนเราโดนตัดขาเราพิการเลยนะสิว่าเลยเนาะพี่น้องว่าบ่ ปัดปัดปัดโถ ว่าไปว่ามาไม่ดู โอ้ย
อันนี้สองคน คนนั้นเขาไม่ได้เอามาใส่กับเรา
สองคนหนึ่งถังถังนั้นยี่สิบลิตร หนักประมาณสามสิบกิโลเลยพี่น้องเพราะว่าเห็ดมันหนักหนักเลยจ้ะเด้อ เห็ดหนักข้างหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้เอาไปแจกด้วยค่ะเนี่ยแจกอีหลีอู้นี่เนี่ยเอาอีกแล้วเจ๊เอ้ยเห็นอีกแล้ว เนี่ยดูดิ ว่าไปว่ามาก็ได้คนตัดที่ได้ <laughs> คนตัดจะได้หายใจบอ เออหนายวะเป็นตาฮักพี่น้อง เป็นตาฮักแห้งจ้ะดูแม่ม เจ้าว่าเป็นตาฮักเจ้าว่าเป็นตาฮักตาแพงเลยลูกหลาเอ้ยดู
ลูกหลานเอ้
นั่นแหละพี่น้อง
ย
งามหลายแพงหลาย
อีหลาข้ามเพลง
อ่ะ มีช่องหนึ่งแล้วเก็บเห็ดหัวเราโวยวายจังซี่แหละเจ๊เขาด่าเราน่ะดู
ด่ากันไม่ต้องดู
อืม
ดูเฉพาะที่อยากดู
คอยโดนคักแล้วพี่น้องเอ้ยว่าซั่นว่าเอาคือไปด่าว่าซั่นดอก
อย่าด่ากันสิชอบก็ดูไม่ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ
เออ เออนั่นล่ะ มักกะเบิ่งบ่มักกะบ่เบิ่งจ้ามีให้เบิ่งเยอะแยะใน YouTube อะเลือกเบิ่งทุกสารพัดสารเพมากมายก่ายกองอะจ้ะ พี่น้องอันนี้ตอนนี้เขาว่าทุ่มสองทุ่มแล้วจ้ะ ทุกข่อยบ่ทันได้ควักเบิ่งนาฬิกาเด้อจ้ะ พูนอีกคนหนึ่งพุ่น ไวๆอยู่ไกลๆพุ่น
แมนบอยัง
ถึงเท่าไหร่ละ
จะห้าโมงเอง
ห้าโมงเย็นพี่น้อง
นั่นเห็ดอยู่ตรงคอนนะเห็นไหม
เห็ดต้องขอนอีกแล้วพี่น้องโอ้
นี่ไง
my god พี่น้อง <laughs> สิได้ไปใส่ละพี่น้อง มันกับความหนาหักอยู่น้ำขอนน้ำตุ่มหมูตาหมานี่ให้พี่น้องดู มันเป็นตาหักตาแพงค่ะอีหลีเด้อจ้ะ
มัน
อืม
มันขามันอ้วน แต่ว่ามันนิ่มก็ไม่เอาเอาเฉพาะ
แล้ว อืมอืม
สวยๆสวยเลือกได้นะคะ
แม่เจ้า
ไป
แล้วพี่น้องเอ้ย
ไปต่อนี่อยู่ข้างหน้าเรานี่
พี่น้องเอ้ยจะมาขอบคุณอันธรรมศาสตร์เนาะค่ะเนาะ
นี่นี่นี่
ของอู้ตะมูอู้พี่กับน้องสองพี่น้องพี่น้องพี่น้อง บ่ฮู้จักเหมิดดอกค่ะอุ๊ยดูสิเจ๊เต็มไปหมดเลยอะ
อุ้ยเห็ดแฝด อุ้ย
เป็นเฟดเป็นเฟด
มันคือเห็ดอะไรวะ
เจ๊เอาแต่พอตัวกลางแล้วกัน กินเอาแต่พอตัวกลางแล้วกัน
ก็ไปโดนมันแล้วแล้วไม่ไม่เอามันก็เดี๋ยวมันก็จะฟออยู่ตรงนี้นะ
อืม
ได้คำนึงก็เอาก่อน
อืมอยากไปหับอยากให้คนที่เพิ่นน่ะชอบกินที่สุดเหรอพาเพิ่นมาเก็บเนาะ ที่เพิ่นได้มีความสุขคักแน่ มีความสุขที่สุด
เก็บเห็ดมันกลางถนนนี่เนี่ย
เหมือนเรามีความสุขไงเข้าใจไหมคะ สุขหลายพี่น้องเอ้ย